ขจัดคราบกางเกงยีนบนเบาะรถยนต์ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดภายในรถยนต์นะคะ นั่นก็คือโฟมอเนกประสงค์นะคะของ SUMO นะคะนี่ค่ะค่ะ แล้วแก้มก็จะมีวิธีนะคะที่จะทำให้ดู before กับ after นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ดูแลรถยนต์เป็นพิเศษนะคะ เหมือนกับแก้มนี้นะคะ ก็เป็นคนที่ชอบใส่กางเกงยีนแบบนี้แล้วทีเนี้ยเบาะรถเราเนี่ยเพิ่งใช้งานมาได้ประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยเริ่มมีคราบกางเกงยีน ติดเบาะแล้วนะคะ ซึ่งแก้มก็จะไม่ปล่อยให้มันสะสมไปมากกว่านี้นะคะ ค่ะแต่แก้มจะทำให้ดูเลยค่ะว่า โฟมอเนกประสงค์เราเนี้ยเขาจะ ขจัดออกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้ที่แก้มจะใช้นะคะ ก็จะมีโฟมทำความสะอาดของ SUMO นะคะ แล้วก็มีแปรงขนแกะนะคะ มีผ้าสะอาด สีขาวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกไหมนะคะ เดี๋ยวแก้มจะเอาผ้าสีขาวเนี่ยเช็ดให้ดู แล้วก็มีผ้าลายขอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่ง เพื่อให้เก็บรายละเอียดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะมี ของแถมมาให้ตัวนี้ก็คือเหมือนให้ทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกของแก้มมองว่ามันดูแข็งเกินไป ถามว่าถ้าเป็นเบาะรถใหม่เนี่ยใช้ได้ แต่ถ้ารถที่ใช้งานแล้วอ่ะ ถ้าเอาตัวนี้ไปถูอ่ะ ไปขัดเขาอ่ะ อาจจะทำให้เบาะรถยนต์เราเสียหายได้ เพราะฉะนั้นแล้วแก้มก็จะไม่ใช้นะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวฉีดโฟมลงไปเลยนะคะ ง่ายมาก แก้มจะทำเป็นส่วนฝั่งหนึ่งให้ดูก่อน ไม่กัด ใช่ ค่ะ หลังจากนั้นแก้มก็ จะขัดอย่างนี้ ก็หมุนหมุนไปอย่างนี้ค่ะ ค่ะก็แก้มก็แปรงเสร็จแล้วก็จะใช้ผ้าสีขาวเช็ดให้คุณลูกค้าดูเลยนะคะว่า สิ่งสกปรกเนี่ย มันออกมาจริงหรือเปล่า นะคะนี่คือคราบสกปรกนะคะ 1-2 เดือนนะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็สามารถลงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ โหดูสิ เนี่ยค่ะ นี่คือคราบกางเกงยีนนะคะที่เรานั่งเขา สะสม ก็ทำงานกันง่ายๆเลยนะคะคุณลูกค้าซื้อไปก็ ทำตามแก้มได้เลยค่ะ หลังจากที่แก้มทำเบาะที่มันออกเป็นคราบกางเกงยีนนะแก้มก็จะ ทำส่วนตรงนี้ด้วยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะทาครีมกันแดดใช่ไหมคะ มันจะชอบติดสองข้างนี้ค่ะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะเป็นแบบคราบขาวๆ สะสม ถ้าสะสมนานๆนะมันก็จะออกไม่หมดอะค่ะแต่ถ้าเรารีบทำเขาอะเดือนสองเดือนทำสักทีนึงอะค่ะ แก้มว่าก็จะทำให้เบาะรถเราอะดูใหม่ตลอดกาล ค่ะก็ทำตามแก้มได้เลยนะคะวนๆอย่างเงี้ยแหละ ก็ค่อยทำ แบรนด์ของ SUMO นะคะ มันจะมีกลิ่นแบบ ไม่ได้ฉุนมากนะคะ จะเชิงว่าหอมก็ไม่ได้แบบเป็นกลิ่นน้ำหอมอ่ะ ก็คือมันเป็นโฟมทำความสะอาดนะคะแต่ก็ปลอดภัยนะไม่กัดมือแก้มเลย เนี่ยแก้มไม่ได้ใส่ถุงมือนะไม่มีความรู้สึกว่า ยิบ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 แบบไม่มีเลยนะคะถ้าเขาแรงอ่ะเราจะมีความรู้สึกที่มือ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่เคยใช้นะคะก็คือเราก็ไม่รู้ว่าบางท่านก็อาจจะแพ้ ก็ใส่ไว้ก็ดี แต่แก้มอ่ะ <laughs> มือมันด้านแล้ว <laughs> มันไม่กัด นะคะก็ทำวนๆไปนะคะเดี๋ยวแก้มจะมาทำตัวนี้ทั้งตัวเลยแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูว่ามันจะสะอาดขึ้นแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมดูผ้าฝั่งนี้นะคะที่เราเช็ดเบาะ ที่เช็ดเบาะตรงที่นั่งนะเป็นคราบสกปรกของเกงยีนเดี๋ยวจะเช็ดตรงนี้ให้ดูเอาด้านนี้เลยแล้วกัน เช็ด นะคะผ้ายังสะอาดอยู่นะคะ ดูสิภายในของเราเนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยส่วนมากก็ 100% นะคะ มันสำคัญกว่า ภายนอกอีกนะในความรู้สึกของแก้มเพราะว่าเราต้องอยู่ในมุมนี้อ่ะอยู่นั่งอยู่ข้างในอ่ะขับรถอ่ะ 100% อ่ะเราจะอยู่ภายในความสะอาดเนี่ยสำคัญมากนะคะ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ ถือว่าไม่สกปรกมากนะคะ แต่ก็มีคราบคายแหละ นะคะ
More energy. There's always a choice.
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ วิธีการทำความสะอาดเบาะรถยนต์แบบ ง่ายๆนะคะ ค่ะคุณผู้ชมเห็นผ้านี้ไหมคะ ก็เราไม่ควรปล่อยให้เบาะรถยนต์ของเราสะสมคราบสกปรกนะคะ ความรู้สึกที่แก้มใช้นะคะ ง่ายมาก คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ รู้สึกมันสะอาดแล้วก็เบาะเนี่ยไม่ได้มีแข็งกระด้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแก้มจะใช้ผ้าเนี่ยเช็ดอีกรอบหนึ่งเป็นผ้าสะอาดที่ไม่มีน้ำยานะคะ แนะนำคุณผู้ชมได้เลยนะคะว่าซูโม่เนี่ยสามารถใช้งานได้ แก้มว่าหนักนะ อันนี้คือ 650 ml นะคะ แก้มจำหน่ายราคาเนี่ย 199 บาท แต่ว่าแบรนด์ซูโม่ก็มีขายแบบตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะทั่วไปเลย ถ้าใครอยากอุดหนุนแก้มก็สามารถสั่งได้นะคะ 199 บาทยังไม่รวมส่งนะคะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมลองไปทำตามดูนะคะ เพราะว่ามันดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เราไม่ควรปล่อยให้เบาะรถยนต์เรา สกปรก ฝากไว้ด้วยนะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ
More energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me?